สำหรับพ่อมดลูกหนังวันนี้นะครับ การลงทุนที่น่าสนใจ ผมขอยกให้เชฟฟิลด์เปิดบ้านรอการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผม เชฟฟิลด์นะครับ อยู่อันดับที่แปดนะครับผม แมตช์ล่าสุดนี่ก็เพิ่งพลาดแพ้ให้กับเลสเตอร์มา สองศูนย์ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับผม สี่ แมตช์หลังสุดเนี่ยแพ้เสมอ แพ้เสมอเลยนะครับ ฟอร์มแย่มาก ส่วนเชฟฟิลด์นะครับผมยังมีชนะเชลซีนะครับผม แล้วก็ชนะวูฟได้ด้วยนะครับ ฟอร์มดีมากนะครับผม ดูราคากันหน่อยครับ เป็นเชฟฟิลด์นะครับ เปิดราคามาที่ต่อเสมอควบครึ่งนะครับผม แล้วก็ต่อครึ่งลูกนะครับ ผมมองว่าออกราคามามาแบบนี้ให้คนกดต่อเชฟฟิลด์แน่นอนครับ แต่การลงทุนมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับผม ผมให้ลองเลยครับวันนี้ครับ ลองเอเวอร์ตัน ศูนย์จุดห้า ครับ นี่ครับตรงนี้เลยครับ ลองเอเวอร์ตัน ศูนย์จุดห้า ครับ ผมว่าเอเวอร์ตันเอาอยู่ครับวันนี้ และสำหรับใครที่หาเว็บลงทุนดีๆนะครับ ให้พิมพ์ แอท ลิก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม แอท ลิก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม มีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์ด้วยนะครับผม ลิงก์รับทรัพย์นะครับ จ่ายค่าคอมสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของยอดการเล่นนะครับ ไม่ใช่ยอดเสียนะครับ คุณจะได้จากยอดการเล่นของเพื่อนที่คุณชวนมาเลยนะครับผม เพื่อนคุณเล่นแสนหนึ่งคุณก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแสนหนึ่งไปเลยนะครับผม ไม่ต้องรอเพื่อนเล่นเสียนะครับ นี่ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีมากๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้พ่อมดลูกหนังขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ